เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินสวยๆนะครับ วิวสวยนะครับ ติดถนนด้วยครับทำเลดี เนื้อที่หกไร่นะครับ แปลงนี้นะครับ ทางด้านขวามือที่อยู่ข้างหน้าสระน้ำติดถนนเนี่ยนะครับ พื้นที่จริงสวยงามมากๆนะครับ ฟรีค่าโอนด้วยนะครับ อยู่ใกล้กับชุมชน ใกล้ตัวอำเภอเลาขวัญครับ พิกัดตำบลเลาขวัญ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ สนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ เจ้าของยินดีพาดูที่จริงได้ทุกวันนะครับ เบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเช่นเคยนะครับ ตัวที่ดินมีล้อมรั้วคาวบอยไว้ให้นะครับ ติดถนนคอนกรีต มีสระน้ำนะครับ เนื้อที่หกไร่นะครับ ไร่ละ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับ ทำเลดีๆครับ ไม่ไกลจากตัวอำเภอนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปามีแน่นอนครับ การเดินทางก็สะดวกสบาย ติดถนนเลยนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนบ้านอยู่ใกล้เคียงกันเองครับ อยู่บริเวณนี้ก็มองเห็นเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ต้องกลัวเปลี่ยวครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ